ทำคลิปแล้วอยากจะแท็กชื่อเพื่อนที่อยู่ใน TikTok ทำอย่างไร เดี๋ยวตามมาดูค่ะ
เพื่อนทำคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก่อนจะโพสต์เราก็มาใส่แฮชแท็กใส่คำอธิบายวิดีโอตรงนี้นะคะ และการแท็กเพื่อนแท็กตรงนี้ค่ะ กดไปที่แอดเพื่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาพิมพ์ชื่อเพื่อนที่เราต้องการจะแท็กนะคะ ก็พิมพ์ไปตรงนี้ค่ะ ต้องรู้ชื่อ Account ของเขานะคะ เราจะได้พิมพ์ หาถูกค่ะ พี่กี้ขออนุญาตยกตัวอย่างพี่ปุ้ยนะคะ พี่สาวที่น่ารักของพี่กี้ค่ะใน TikTok นะคะ คอยให้กำลังใจเสมอแล้วก็ส่งหัวใจให้ต่อให้แก่กันนะคะ ขอบคุณมากเลยอ่ะพอได้ชื่อเขาแล้วตรงนี้กดเข้าไปค่ะ นี่คือการแท็กชื่อเขานะคะอะขอลองอีกสักคนนึงค่ะ กดแอดค่ะ น้องมิกกี้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ น้องมิกกี้คนสวยของพี่กี้นะคะ ก็เป็นน้องสาวที่น่ารักเช่นเดียวกันค่ะ กดเข้าไปค่ะที่ชื่อเพื่อนเนี่ยแหละค่ะคือชื่อ Account ของเขา พร้อมแล้วค่ะที่เราจะกดโพสต์นะคะ เมื่อเราตรวจเช็คความเรียบร้อยแล้ว เราก็กดโพสต์ได้เลยค่ะ นี่คือการแท็กเพื่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆสำหรับมือใหม่นะคะ กดติดตามพี่กี้กดหัวใจและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ